สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้โอไม่รู้จะทำคลิปอะไรอยู่ในช่วงกักตัวนะคะ โอก็จะเอารีวิวกับข้าวแล้วก็รสชาติของข้าวมาฝาก ตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะโอก็ไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ ไม่ได้กินข้าวกล่องของทางโรงแรมเลย ก็จะเก็บไว้เมื่อเช้ากินโจ๊กกับไข่ลวกไป2ลูก โจ๊กเซเว่นค่ะ อันนี้จะเป็น ราดหน้าตอนเที่ยงนะคะ ตอนเช้าก็จะมี เนี่ยค่ะ เป็นข้าวไข่เจียวต้มจืด อันนี้คือตอนเย็นนะคะ นี่คือกับข้าวตอนเย็นของโอ ก็จะมากินร่วมยอดเลยวันนี้ มาชิมดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะอร่อยไหม ลองดูก่อนนะคะ เอาเริ่มจากอะไรดีอะเริ่มจากต้มจืดแล้วกันเนาะ ต้มจืดหัวไชเท้า อร่อยนะคะ รสชาติปานกลาง อร่อย ตามด้วย ต้มยำไก่เนาะ อร่อย อย่างที่บอกอะค่ะ กับข้าวโรงแรมเนี่ย ยอมรับว่าอร่อยทุกอย่างเลย แล้วก็จะเป็นไข่เจียว โอ้ไม่แน่ใจว่าเป็นหมูสับหรือไก่สับนะคะ นะคะ ไข่เจียวเขาก็ฟูๆดี แต่อันนี้มันตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> ผมไม่ได้กิน อยากกินโจ๊กวันนี้ ลองกินดูนะคะ <laughs> ใช้ได้ ถ้าร้อนๆนะ อันนี้จะเป็น ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะ มีกับข้าวมื้อละ2อย่าง มีผัดหรือมีทอด ก็จะมีต้ม นะคะ อันนี้ผมไม่ได้โกหกนะคะ กับข้าวอ่ะ อร่อยทุกอย่าง รสชาติแบบ บ้านเราอะค่ะ แต่ถ้าคนกินรสชาติแบบจัดจ้าน อาจจะคิดว่าไม่อร่อย แต่สำหรับโออะ ถ้าเกิดเป็นรสชาติแม่ค้านะคะ ก็คือทำรสชาติกลางๆแบบเนี้ย เพื่อที่ว่าใครกินจืด กินเค็ม กินเปรี้ยว กินหวาน ก็ไปเพิ่มต่อได้ค่ะ แต่โอกินได้ค่ะ รสชาติเนี้ยกินได้ อร่อย กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน กล่องเดียวไม่พอค่ะ 2กล่องเลย <laughs> เมื่อเช้าโจ๊ก2ซอง ไข่ลวกอีก2ลูก อันนี้ก็ข้าว2กล่อง รสชาติอร่อยแต่เสียดายน้อยไปหน่อย <laughs> ต้องไปอุดหนุนพี่เซเว่นอีเลฟเว่นมากินเพิ่ม หิวค่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย จะ3 ทุ่มอยู่แล้วค่ะ เห็นกันหรือเปล่าเนี่ย จะ3 ทุ่มแล้วอะ มองไม่เห็นแล้วมั้ง เพิ่งจะได้กินข้าวของโรงแรม นอนตื่นมาตอนเช้า ตื่นมาวัดประหลอดรายงานตัว พอเสร็จแล้วก็กินโจ๊ก อาบน้ำอาบท่านอนต่อค่ะ <laughs> ตื่นมาอีกทีหนึ่ง4 โมงเย็น คุยโทรศัพท์ คุยสายละ2 ชั่วโมง ชั่วโมงกว่างั้นน่ะ ว่างที่ไหนละแต่ละวันน่ะ ไม่มีเวลาเบื่อค่ะ กักตัวไม่มีเวลาเบื่อ เสร็จจากคุยโทรศัพท์เป็นไง เยี่ยมบ้านตามเพื่อนเยี่ยมเพื่อนบ้าน ไปมุงหลังคามั่ง ไปให้กำลังใจเพื่อนมั่ง แวะเข้าไปดูเพื่อน ของใครแดงก่อน ของใครมีอะไรมา โอก็แวะเข้าไปดู แล้วก็เข้าไปดูเพื่อนบ้านใหม่ๆ ดูก่อนนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรแค่ดู อย่าว่านะ ดูแล้วก็ส่งจดหมายน้อยไว้ แล้วก็จะเขียนรายชื่อไว้ อย่าให้ดู มีพยานและหลักฐานนะคะเนี่ย จะเขียนรายชื่อไว้ว่า อันไหนดูแล้ว อันไหนยังไม่ได้ทำอะไร อันไหนดูแล้ว รอมุงหลังคา ประมาณนั้น โอก็จะเขียนไว้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ตามกลับไปทุกคนค่ะ <laughs> ไปเยี่ยมทุกคนค่ะ สงสัยถ้าเปิดวิดีโออยู่เนี้ย จะไม่ได้กินข้าว โอคิดว่า โอกินข้าวก่อนดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะคะ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้จะมีอะไรมารีวิวให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามโอด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ